สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลเวสท์เกตนะครับ นี่เลย เขาก็จะมีเป็น จุดถ่ายไฟนะ ถ่ายไฟปีใหม่นะครับ โอ้ เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศนะครับ อันนี้อยู่บริเวณชั้นล่างนะครับ ชั้นหนึ่ง เนี่ยเขาก็จะมีเป็นจุดแบบถ่ายไฟสวยๆเต็มเลย นี่เลย โอ้สวยมากอ่ะ เนี่ยมันเป็นไฟแบบเนี้ย โอ้ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆกับเซ็นทรัลเวสท์เกตก็ ลองมา ถ่ายได้นะครับ ตรงนี้สวยงามมากเลย อยู่ในห้างเลยนะครับ เนี่ยโอ้ดู ไฟสวยมาก พา <laughs> เดินดูบรรยากาศ นี่คนก็จะมาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลย พาเดินดูเรื่อยๆ คนก็อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ก็มาเดินถ่ายรูปได้เลยนะ ตรงนี้สวยดีอ่ะ เนี่ยให้ดู บรรยากาศตรงนี้นะครับ ดูไฟ สวยมาก อันนี้คือ ด้านบน เขาก็จะมีประดับตกแต่งไฟเยอะแยะเลย นู่น สวยมาก <laughs> น้องมาถ่ายรูป ดู นี่ต้นคริสต์มาสนะครับ ต้นใหญ่มาก บริเวณเซ็นทรัลเวสท์เกต ใครอยู่ใกล้ๆก็ ลองมาถ่ายได้นะเนี่ยตัวนี้สวยดี เนี่ยมันจะเป็นแบบไฟแบบเป็น เล็กๆเล็กๆอ่ะ ดูไกลๆไฟสวยมาก นี่ เซ็นทรัลเวสท์เกตนะครับ สวยมาก แต่ด้านข้างเขามีอย่างนี้ด้วย เป็นแบบ ตัวเล็กๆอย่างเงี้ย ไปเดี๋ยวพาเดินดูด้านในกัน โอ้ สวยมากเลย ดูไฟมันก็แบบ พึบพับพึบพับ
ใกล้ๆนะลูก
เดินไปดูด้านนี้กัน โอ้ เนี่ยแบบ มันมีหลายจุดนะทุกคนมันไม่ใช่แบบมีแค่จุดตรงนี้นะครับเนี่ยโอ้ยสวยมาก คือจุดถ่ายรูปเยอะแยะเลย เหมือนแบบเขาจัดเป็นแต่ละฝั่งแต่ละฝั่งนี่ <laughs> มีเสียงเพลงด้วย โอ้สวยมาก นี่ด้านนี้ อุโมงค์ไฟตรงนี้ก็สวย แต่เขามีแบบว่าร้านขายของตรงนี้ด้วยนะครับ ร้านขายของกินด้วย สามารถที่จะมา ซื้อของกินอะไรต่างๆในนี้ได้นะครับเมนู โอ้ ขนม สายไหมใหญ่มาก เนี่ยอันนี้ก็จะมีเป็นแบบพวก ของขนมของกินอะไรต่างๆนะครับของใช้ เคสมือถือ สร้อยข้อมือ นี่ก็มี โอ้อันนี้หอมมาก เนี่ยมันเป็นแบบ เป็นจุดเล็กๆนะครับอยู่บริเวณชั้นหนึ่งนะฟลอร์หนึ่งนะครับ โอ้ไดฟุกุ นี่มีน้ำปั่นด้วย นี่ตรงนี้นะครับที่เป็นแบบจุดที่มาถ่ายรูปได้นะ เนี่ย เป็นแบบว่า ร้านเล็กๆอยู่แถวนี้นะครับ นี่เลย เดี๋ยวพาไปเดินดู
ลงไปแล้ว
นี่ โอ้โห ไฟสวยอ่ะ ใครอยู่ใกล้แถวนี้ก็อย่าลืมมาถ่ายบริเวณตรงนี้นะครับสวยงามดี บรรยากาศภายในเซ็นทรัลเวสท์เกตนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูอีกฝั่งหนึ่ง ด้านนู้นก็มีงานนะงานปิ้งย่าง อยู่ด้านนอกนะครับเหมือนแบบเป็นร้านชิลๆมีดนตรีสดด้วย ร้านขายของงานอะไรเยอะแยะเลยสามารถที่จะมาเดินเล่นแล้วก็มากินอะไรต่างๆได้เยอะแยะเลยนะทุกคน นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ นี่ไง นี่ก็จะเป็นแบบ จริงๆเขาเป็น ขายของนะ แต่ว่าก็เนี่ย มันก็สวยดี เห็นนะ มันเป็นแบบ เป็นโดมอะไรเงี้ย นู่นฝั่งด้านนู้นก็ เป็น โซนขายของนะครับ โซนขายของกิน เยอะมากเดี๋ยวเราพาไป เดินชมบรรยากาศ นี่นะครับ โซนแรกที่พามาชมก็ประมาณนี้เลย เราเดินไปทางนี้ดีกว่า ชีวิตใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ไปดูร้านค้าอะไรต่างๆ เนี่ยเขาก็จะมี จุดให้ถ่ายรูป สวยมากเลยของจริงอ่ะ ถ่ายออกมาไม่รู้ว่าจะสวยเหมือนของจริงหรือเปล่า อู้ ไป เดี๋ยวเดินไปดูด้านนี้ นี่มี ร้านขายของ ขายต่างหูขายแบบของกิน นี่ด้านนี้เขาก็มีแบบ จุดขายของเพิ่มเติมนะครับ เป็นแบบว่างานเล็กๆอันนี้ก็ได้มีแบบนี่เป็นจุดตรงนี้ก็ เนี่ยมาถ่ายรูปได้นะครับ สวยๆแต่ว่าตรงนี้อาจจะไม่มีไฟนะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบตุ๊กตาต่างๆเนี่ยมาขายของ เขาขายของอยู่ตรงนี้ งานเดียวกันกับเมื่อสักครู่นะครับ โอ้โหนี่ตุ๊กตา เยอะมากตุ๊กตา เป็นงานเดียวกันนะทุกคน โอ้นี่ เป็นงานอันนี้นะครับ ด้านนี้ก็มี นี่ด้านนี้ก็มี เนี่ยก็ประมาณนี้นะทุกคน ที่พามาเดินชมเนี่ยถ้าใครสนใจมาถ่ายรูปก็มาถ่ายที่เซ็นทรัลเวสท์เกตได้นะครับที่บางใหญ่นะนั่งรถไฟฟ้าสายสีม่วงมาได้เลยนะครับ นี่นอกจากว่าฝั่งด้านนั้นที่เราพาไปถ่ายไฟแล้วนะก็มีด้านนี้ด้วยนี่แชมพูปิดผมขาว เนี่ยงานเขาจะมีจัดแบบอยู่สองฝั่งนะครับ งานเดียวกันเลย ของกินเยอะแยะเลย โอ้อันนี้แบบบราวนี่ มีเป็น หมูทอดไก่ทอดอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ คือตอนนี้เป็นช่วง ประมาณแบบ 2 ทุ่มกว่าแล้วนะร้านค้าก็อาจจะ มี เก็บของบ้างเล็กน้อยนะ <laughs> เนี่ยแล้วก็พามาเดินชมบรรยากาศนะครับ เนี่ยของกินเยอะแยะเลย อยู่บริเวณชั้น หน้าชั้นหนึ่งเลยครับชั้น หนึ่งของ เซ็นทรัลเวสเกตนะครับเนี่ยมี ร้านแบบขายถั่วนะครับ นี่มีถั่วมีขนม โอ้ ยน้ำพริก ด้านนี้ก็มี บุเซียขนมไทยก็มี ร้านน้ำ ปลาหมึกทอด โอ้ปะ นี่ โรตีชาชักนะครับ อันนี้ก็เป็นเคสมือถือนะครับ ไปเดินดูด้านนี้กัน เดี๋ยว ลองเดินดูฝั่งด้านนู้นว่ามีอะไรอีก โอ้กล้วย ก็ไม่ใช่อินทผลัม เครื่องประดับนะครับ โอ้ยเค้ก โอ้เค้กน่ากินมาก เนี่ยบางร้านก็อาจจะปิด ไปแล้วนะครับบางร้านก็ยังเปิดอยู่ เนี่ยขายของกัน ร้านน้ำ ลูกชิ้นผลไม้ นี่ด้านนี้ก็มีของกิน อันนี้คืออยู่บริเวณชั้นล่างนะครับชั้นล่างของ ห้างเลย เซ็นทรัลพลาซาเวสเกตนะครับ เนี่ยมีของกินเยอะแยะเลย โอ้เผือกทอดหัวไชเท้าทอดขนม ต่างๆนานาเยอะแยะ อยู่ใกล้ๆท็อปนะครับเขามีแบบบูธ ขายของเยอะมากเลยทุกคน เนี่ย ถ้าใครบอกว่าอยากมากิน ซื้อของกินซื้ออะไรเงี้ยตรงนี้เซ็นทรัลพลาซาเวสเกตนะครับเยอะมากเลย ร้านขายของ ออกบูธกันเยอะแยะอันนี้ร้านยำนะครับ มีร้านยำ ด้านนี้ก็เป็นแบบพวกหมูทอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอ้นี่ เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำดีกว่า ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าใครสนใจก็อย่าลืมมาที่เซ็นทรัลเวสเกตนะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ